สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่องสาวแหล่บ้านนานะคะ และวันนี้สาวแหล่ก็จะพาท่านผู้ชมทุกท่านไปเลี้ยงเจ้าปู่กันนะคะ อันนี้เป็นบรรยากาศระหว่างทางนะคะ ก็จะมีไร่อ้อยนะคะ ไปเลยค่ะ ตามมาเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็นำพาท่านผู้ชมทุกท่านเข้ามาสู่บริเวณลานหอเจ้าปู่แล้วนะคะ จะเห็นว่ามีลานหินขนาดใหญ่อยู่ การเลี้ยงเจ้าปู่นี้นะคะ ก็ชาวบ้านถือนิยมปฏิบัติสืบทอดกันมานะคะ เป็นความเชื่อของชาวบ้านเรานะคะ ว่าการเลี้ยงเจ้าปู่นั้นจะทำให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข ทำให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ แล้วก็นิยมมาขอพรหรือว่าเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า บะเจ้าปู่นะคะ บะเจ้าปู่นั้นก็คือการมากล่าวคำขอว่าขอให้สำเร็จในสิ่งที่หวังในสิ่งที่ปรารถนา โดยที่หอเจ้าปู่นี้นะคะ เราก็จะมีตัวแทนของเจ้าปู่นะคะ ก็คือผู้เฒ่าผู้แก่ในหมู่บ้านที่แต่งตั้งขึ้นมาให้เป็นตัวแทนของเจ้าปู่นะคะ ซึ่งเป็นความเชื่อของชาวบ้านนะคะ ว่าเจ้าปู่นั้นช่วยคุ้มครองดูแลชาวบ้านให้ปลอดภัยนะคะ โดยปกติแล้วจะเป็นช่วงของเทศกาลปีใหม่หรือเทศกาลสงกรานต์นะคะ จะนิยมมาเลี้ยงเจ้าปู่กัน บริเวณลานหินตรงนี้ก็จะเต็มไปด้วยผู้คนที่ศรัทธานะคะ ก็คือชาวบ้านที่นำไก่นำเหล้ามาเลี้ยงเจ้าปู่นั่นเอง อีกในกรณีหนึ่งก็คือการไปทำงานต่างจังหวัดหรือว่าไปทำงานที่กรุงเทพนะคะ ก็จะมาขอพรกับเจ้าปู่ว่าขอให้เดินทางปลอดภัย ขอให้ได้งานตามที่ประสงค์ หลังจากนั้น แล้วก็ขอให้แบบหาเงินได้คล่องตัวอะไรประมาณนี้นะคะ หลังจากนั้นเวลาที่เรากลับมาเยี่ยมบ้าน ซึ่งส่วนมากก็จะเป็นช่วงเทศกาลนะคะ ถึงจะได้กลับมาเยี่ยมบ้าน พอกลับมาเยี่ยมบ้านก็จะมาไหว้เจ้าปู่นะคะ ด้วยไก่ต้มแล้วก็เหล้าขาวค่ะ การเลี้ยงเจ้าปู่นั้นก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะคะ มีเพียงแค่2อย่างนี้นะคะ ที่สำคัญเลยก็คือไก่ต้มกับเหล้าขาว แล้วก็จะมี ธูปเทียนดอกไม้ อันนี้ก็แล้วก็หมากพลูนะคะ ซึ่งถือว่าเป็น เรื่องที่ทุกคนก็ต้องรู้อยู่แล้วนะคะ หลังจากที่นำไปไหว้เจ้าปู่แล้วก็เชื่อว่าให้เจ้าปู่กินอาหารที่เรานำไปไหว้ก่อนนะคะ ประมาณสัก 10-20 นาทีนะคะ นำไปไหว้เจ้าปู่ประมาณ 10-20 นาทีก็ถือว่า พอสมควรเราก็จะเอา ไก่กับเหล้าอันนั้นออกมา ฉีกเป็นชิ้นเล็กๆ เพื่อทำการซั่วไก่แล้วก็แบ่งกันกินนะคะ สำหรับการไปไหว้เจ้าปู่ในวันนี้ก็สิ้นสุดลงแล้ว อันนี้ก็จะพาท่านผู้ชมมาชมลานหินแห่งนี้นะคะ เป็นความสวยงาม เป็นธรรมชาติที่สวยงามมากเลยทีเดียวนะคะ บริเวณนี้มีชื่อว่าดานหมาใน โดยเชื่อว่าสมัยก่อนนั้นมีหมาในล้มตายจนกลายเป็นหินนั่นเองนะคะ และสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีสุขภาพที่แข็งแรงกันทุกคนทุกท่านเลยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ